กูอยากจะฝากถึงไอ้คนไทยบางคนที่มันชอบมาด่าต่างด้าว ต่างด้าวชั้นต่ำ ต่างด้าวโง่อะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะพม่าปากดีนะสาวพม่าปากดีอีกหนึ่งตัวโผล่มาอีกแล้วงานนี้ด่าแรงด่าฉ่ำด่าคนไทยฉ่ำว่าคนไทยเนี่ย ชั้นต่ำนะคนไทยไม่ได้เรื่องนะ นี่คืออ่า คลิปวิดีโอ ที่คุณผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้นะเป็นคลิปวิดีโอของสาวพม่าที่ออกมาด่าคนไทยฉ่ำวิจารณ์คนไทยอย่างนู้นอย่างนี้อ่าว่าแล้วก็ไปชมคลิปนางกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงต้นสายปลายเหตุแล้วก็มุมมองความคิดของคุณป้าแล้วก็คอมเมนต์ในเน็ตแล้วก็คุณผู้ชมก็มีส่วนร่วมในคลิปนี้โดยการนะกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์อ่ะเราถึงความรู้สึกของคุณผู้ชมเมื่อได้เห็นคลิปนี้นะ คิดเห็นเป็นอย่างไร นะคะก็ไปดูคลิปนางก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ
กูอยากจะฝากถึงไอ้คนไทยบางคนที่มันชอบมาด่าต่างด้าว ต่างด้าวชั้นต่ำ ต่างด้าวโง่อะไรประมาณนี้เนาะ คนเราทุกประเภทมันต้องมีแหละ คนที่โง่ก็มี อ่า คนที่ชั้นต่ำก็มี ก็คนไทยบางคนแบบแบบมึงเนี่ยคนไทยแบบมึงนี่ก็คนไทยชั้นต่ำ ชอบด่า ชอบด่าคนอื่นไม่มีเหตุผล ยอมรับความจริงไม่ได้ <coughs> เห็นคนอื่นเขาทำงานอยู่ดีๆพวกมึงก็รำคาญ อ่า พวกมึงก็อิจฉาเขาตอนที่เขายังไม่ทำพวกมึงไม่ทำกัน เพราะว่าพวกมึง ไม่ได้เรื่องไง ทำไมต่างด้าวมันเยอะแยะขนาดในประเทศไทย พวกมึงไม่ได้เรื่องไง พวกมึงไม่ยอมทำงานกันไง ทุกวันเนี่ยเพราะพวกมึงไม่ได้เรื่องคนต่างด้าวถึงเยอะแยะขนาดในประเทศไทย อันนี้พวกมึงต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าพวกมึงจะมาด่าต่างด้าวจะมาไล่ต่างด้าวอย่างเดียว พวกมึงต้องแก้ไขตัวเองก่อน ว่าพวกมึงต้องแก้ไขยังไงต้องทำยังไง เพราะว่าพวกมึงทำงานไม่ได้เรื่องไง นักธุรกิจทั้งหลายอ่ะเขาก็รู้นะ เขาอยากได้คนไทยมาทำงานไหม ไม่มี ส่วนน้อย ก็มีอยู่คนไทยขยัน ส่วนมาก พวกมึงไม่ได้เรื่อง อันนี้พวกมึงต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าพวกมึงจะมาด่าด่าคนอื่นอย่างเดียว คนไทยชั้นต่ำ แบบพวกมึงที่ชอบด่าคนอื่นเขาอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าชั้นต่ำ ของจริง นะ กูก็ กูก็ อ่าด่าเป็นอยู่แต่กูไม่ด่า <coughs> เราเป็นคนละชั้นกันอย่า ไม่ใช่ว่าต่างด้าวหรือคนไทยคนอะไรก็ช่าง นะ คนละชั้น อย่ามาด่าเลย อ่า อย่าให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นคนชั้นต่ำ
อย่างที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะคลิปนางก็บอกว่าฝากถึงคนไทยทุกคนเออบางคนที่ชอบด่าต่างด้าวอย่างงู้นอย่างนี้บลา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 นะจับใจความได้ก็คือนางก็ นะรู้สึกว่าอืมทำไมคนไทยต้องไปอิจฉานางอิจฉาต่างด้าวทำไมอืมที่ต่างด้าวมีเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยก็เพราะว่าคนไทยนั้นเป็นคนไม่ได้เรื่องนะชอบดูถูกต่างด้าวนะอิจฉาต่างด้าวนะ งานไม่ทำนะเจ้านายเจ้าของเศรษฐกิจเจ้าของโรงงานอะไรเนี่ย ไม่เอาพวกคนไทยนะเพราะว่าคนไทยไม่ได้เรื่องคนไทยบางคนก็ชั้นต่ำชอบดูถูกต่างด้าวอย่างงู้นอย่างนี้อืม ปัญหาก็คือ คนไทยไม่ได้เรื่องแต่มีประเทศให้มึงเข้ามาทำมาหากินมาพักอาศัยเสร็จแล้ววันดีคืนดีมึงก็ออกคลิปออกมาด่าคนไทยว่าคนไทยชั้นต่ำคนไทยไม่ได้เรื่อง นี่คือปัญหาที่ต่างด้าวนะคะสร้างไว้ให้กับคนไทย อาจจะมองบางคนอาจจะมองง่ายๆเลยค่ะว่าโอ้ฉันก็มาทำงานแลกเงินอืมฉันไม่ได้มาอะไรกับประเทศไทย หนึ่งมึงเข้ามาในประเทศไทย มึงสร้างขยะให้ประเทศไทยแล้วหนึ่งนะนั่นปัญหาที่คนไทยจะต้องแบกรับจากมึงก็คือหนึ่ง มึงต้อง มาสร้างขยะนะคะอืมมึงมาทำงานใช่มึงแย่งงานไปแล้วหนึ่งอัตรามึงมาหนึ่งแสนคนก็แย่งงานไปแล้วหนึ่งแสนอัตรามึงมาหนึ่งล้านคนก็แย่งงานไปแล้วหนึ่งล้านอัตรานะคะอืมมึงบอกว่าคนไทยไม่ได้เรื่อง และนายจ้างก็เลยไม่จ้างไม่ใช่คนไทยไม่ได้เรื่อง คนไทยนะเขาไม่ได้ชั้นต่ำแบบมึงไงนะอันนี้มึงพูดมึงด่าคนไทยว่าชั้นต่ำนะกูถึงได้พูดกูก็เองนะไม่เคยด่าคนต่างด้าวคนไหนเลยว่าเป็นคนชั้นต่ำแต่วันนี้จะด่ามึงนี่แหละว่ามึงเนี่ยนะคนไทยนะนะเขาไม่เคยเหยียดหรอกว่าใครจะชั้นต่ำชั้นสูงนะมันก็คนเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่มาแล้วนะมาอยู่พักพึ่งพาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยนะหัดสำนึกสำเนียกบุญคุณคนไทยไม่ใช่อยู่ดีกินแซบอยู่เจ็บกินเนื้อวันๆมึงก็ออกมาคลิปด่าไม่ได้ดังใจออกมาคลิปด่าออกคลิปมาด่าไม่ได้ดังใจประท้วงเรียกร้องนู่นนี่นั่นหีแตดสันติภาพในพม่งพม่านู่นมึงกลับไปเรียกร้องที่มินออนไลน์ประเทศมึงนู่นนะและปัญหาก็เหมือนกันเรื่องตัดน้ำตัดไฟเพราะพวกมึงประเทศพวกมึงเป็นที่แหล่งมั่วสุมของพวกสแกมเมอร์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาถึงได้ตัดน้ำตัดไฟ ถามมึงอ้างว่าเออทำให้ประชาชนบริสุทธิ์เดือดร้อนอ่ะถ้ามึงไม่ไม่จัดการรัฐบาลมึงล่ะนะปราบปรามให้ท้าย พวกทำผิดกฎหมายมันก็ต้องประชาชนคนดีๆก็ต้องเดือดร้อนไปตามนโยบายของรัฐบาลที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แบบนั้นแหละนะตัดกลับมาที่มึงบอกว่าคนไทยเนี่ย เป็นพวกไม่ได้เรื่องนะขี้อิจฉาชอบดูถูกต่างด้าวก็เพราะมีต่างด้าวแบบมึงไงนะต่างด้าวที่เยอะๆดีๆน่ะพวกกูไม่เคยไประรานนะกูจะบอกเลยแถวบ้านกูเนี่ยนะกูเห็นเลยกูรู้เลยว่าคนไหนเป็นแม่ค้า ต่างด้าวตั้งแผงนับเงินเป็นแสนๆเป็นปึ้งๆนะถามว่ากูอ่ะอิจฉาเขาไหมกูไม่ได้อิจฉาเขานะกูถามกูกูจะแจ้งตำรวจจับเขาเมื่อไหร่ก็ได้กูไม่ทำไงเพราะเขาอะไรเพราะอะไรไหมเพราะเขาไม่ปากดีนะเขาทำงานหากินสงบเสงี่ยมเจียมตัวของเขาไปก็ให้เขาทำกินไปนะแต่มันมีต่างด้าวบางคนแบบมึงนี่แหละนะอวดดีนะก็เลยต้องโดนคนไทยเขากำลาบอย่างเต้อาชีวะอะไรนะที่เขาไปจัดการกับพวกต่างด้าวนะก็พวกมึงมันเหิมเกิมไงอืมเข้ามาทำเป็นก่อมงก่อม็อบประท้วงเรียกร้องสันติภาพในพม่าแต่มึงมาเรียกร้องอยู่ในบ้านกูประเทศกูกรุงเทพ กลางใจเมืองมหานครของกูแต่มึงไปเรียกร้องนี่มันประเทศไทยไงมึงจะมาชักธงมึงจะมาเรียกร้องเอกราชสันติภาพอะไรของมึงมึงก็กลับไปเรียกร้องที่ประเทศมึงนะตัดกลับมาที่บอกว่า อ่ะ นายจ้างไม่เอาคนไทยก็เขาไม่เอาแหละค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องจ้างคนไทยพ่วงพ่วงสวัสดิการ นู่นนี่นั่นบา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 ตามอ่าเขาเรียกอะไรกฎหมายแรงงานของประเทศไทยกับกฎหมายแรงงานสำหรับต่างด้าวสำหรับประชากรไทยกับสำหรับต่างด้าวนะ มันมีข้อแตกต่างกันเยอะแยะนะไม่ใช่ว่าเออจ้างต่างด้าวเท่านี้จ้างคนไทยเท่านี้สวัสดิการเท่านี้มันก็คนละอย่างนั่นจึงเป็นสาเหตุให้คน อ่าเจ้าของกิจการที่เห็นแก่ตัวนะก็เลยต้องไปจ้างแรงงานต่างด้าวเมื่อวานก่อนกูดูคลิปหนึ่งของครูอะไรไม่รู้ใน ติ๊กต็อก นะบ้านเขาอยู่เพชรบูรณ์เขาพูดถึงโรงงานเลี้ยงโรงเลี้ยงไก่เมื่อก่อนนะไม่มีต่างด้าวก็จ้างคนไทยนี่แหละทำงานนะพอมีต่างด้าวต่างด้าวทะลักเข้าเมืองนะมีกฎหมายแรงงานต่างด้าวเข้ามาปุ๊บคนไทยในพื้นที่ไม่ได้ทำมาหากินแล้วค่ะทนดมขี้ไก่ไปอย่างเดียวทนดมภาวะมลพิษต่างๆแต่ว่าเงินเป็นของต่างด้าวรายได้เป็นของต่างด้าวต่างด้าวเข้ามาก็มาสูบทรัพยากรเงินทองอ่ะกลับไปบ้านไปแหล่หล่อเลี้ยงแผ่นดินแม่มันนู่นเมียนมามั่งเออกัมพูชามั่งลาวมั่งอืมเข้ามาก็เออถ้อยทีอาศัยถามว่าคนไทยออกไปทำงานต่างประเทศไหมก็ออกนะแต่ไม่มีคนไทยไปด่าเจ้าของประเทศแบบนี้นะไม่มีนะมึงดูได้เลยนะไม่ว่าคนไทยจะไปอยู่เกาหลีอเมริกายุโรปอาลาตะวันออกกลางอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยไม่มีหรอกนะคนไทยก็จะออกมาคลิปด่าเจ้าของประเทศไม่มีเพราะคนไทยเขารู้สึกสำนึกบุญคุณกินอยู่ตรงไหนเขาไม่กินบนเรือนขี้บนรถบนหลังคาเหมือนพวกมึงไง เวรกรรมไงพวกมึงอ่ะที่ได้เกิดเป็นพม่าบ้านแตกสาแหลกขาด ถ้าพวกมึงได้เรื่องจริงนะ นะมึงบอกว่าคนไทยไม่ได้เรื่องถ้าพวกมึงได้เรื่องจริงมึงไม่ต้องมาหอบสังขารโคตรเง่าสกลาดมึงมาเป็นแรงงานต่างด้าวในประเทศกูหรอกนู่นถ้ามึงพูดได้เรื่องจริงมึงกลับไปนู่นไปเรียกร้องอิสรภาพเสรีภาพประชาธิปไตยสร้างความเจริญให้ประเทศมึงสินะถ้าพวกพวกมึงเก่งจริงอ่ะมึงไม่มาทำเป็นพลเมืองแรงงานชั้นสองในประเทศกูหรอกนะกูก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยนะบางกฎบาง ออกกฎหมายมาเหมือนกันแหละค่ะโรงงานไหนที่มันจ้างแรงงานต่างด้าวมันต้องเสียภาษีคูณสองนะมันจะได้ไม่ต้องมาจ้าง แรงงานต่างด้าวให้มาปากดีแบบนี้นะ มึงมึงมาหนึ่งแสนคนมึงก็แย่งงานคนไทยไปแล้วหนึ่งแสน อัตรานะสร้างขยะสร้างมลพิษทางอากาศทางน้ำทางอะไรสารพัดอย่างให้กับประเทศกูนะมึงรู้มั้งไหมมึงไม่ได้คิดว่าโอ้บางคนหัวหมอนะรู้ดีนะกูมาทำงานกูเสียภาษีใช่คนอยู่ที่ไหนก็เสียภาษีเนี่ยกูไปทำงานนู่นสวีเดนฟินแลนด์อะไรสารพัดอย่างเมโกเมกูก็เสียภาษีให้เขาเหมือนกันไม่มีหรอกค่ะประเทศไหนที่จะไม่ไม่เสียภาษีนะนะอยู่บ้านมึงมึงก็เสียภาษีหรือมึงไม่เสียถ้ามึงไม่เสียก็นั่นแหละประเทศมึงถึงไม่เจริญไงกว่าจะมีประเทศให้มึงมาสูบเลือดสูบเนื้ออ่ากินขนาดนี้พวกกูนะ เสียภาษีบำรุงไปตั้งเท่าไหร่นะกว่าจะมีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานมีความศรีวิไลรุ่งเรือง ทำไมนักลงทุนเลือกมาลงทุนในประเทศไทยก็เพราะหนึ่งดูถนนหนทางน้ำไหลไฟสะอาดไม่ใช่ว่ามีประเทศแล้วอยู่ๆนักลงทุนจะหอบเงินหมื่นล้านเขาไปลงทุนท่ามกลางถนนลูกรังบ่ออิฐหินปูนทรายเหมือนพื้นผิวดวงจันทร์นะเขาไม่ไปหรอกค่ะนะไปวันสองวันไฟดับไปสามวันน้ำประปาไม่มีไปสี่วันถนนพัง ภูเขาเผากระท่อมอย่างเงี้ยไม่มีเขาไม่ไปหรอกค่ะเขาดูดูว่าหนึ่งประเทศที่เขาจะไปลงทุนน่ะนะมีถนนหนทางไหมการคมนาคมเป็นยังไงน้ำไหลไฟสว่างไหมไฟพอที่เขาจะผลิตไม่ขาดตอนในการ เครื่องมือเขาจะต้องเดินเครื่องได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมมีแรงงานไหมมีศักยภาพไหมใช่มีแรงงานต่างด้าวแต่คนที่คุมแรงงานต่างด้าวกูบอกเลยนะ คิว ซี คิว เอ ยังไงก็ต้องเป็นคนไทยนั่นแหละค่ะนะถ้าคนไทยไม่ได้เรื่องเขาไม่ได้เป็นหัวหน้ามึงหรอกนะมึงอย่าพยองให้มันมากอ่ะคลิปก็ยาวอีกแล้วนะคุณผู้ชมเพ้าพูดไปคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรอ่ะไปชมคอมเมนต์ก่อนนะไปอ่านคอมเมนต์มั่งคอมเมนต์บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ได้เรื่องก็ไม่ยอมต่อสู้ด้วยตัวเองเออเขาด่าอีกคนนี้นะเขาบอกว่าตัดช่องน้อยแต่ปัวตัวคนที่จะพูดแบบมึงได้คือคนที่ต่อสู้อยู่ในพม่ากูก็ต่อสู้ในแบบของกูแต่มึงไม่สู้มึงหนีมาเออนะตัวเองหนีตายมาจากประเทศตัวเองแล้วก็มาบอกว่าคนอื่นไม่ได้เรื่องถ้ามึงได้เรื่องจริงกลับไปนู่นไปไปต่อสู้เรียกร้องเอกราชของมึงจากมินออนไลน์เลยไปอืม คนนี้บอกว่ามาทำงานที่ไทยคนไทยไม่มีใครว่านะแต่มาประท้วงเรื่องค่าแรงนี่สิมันจะมากไปประเทศตัวเองค่าแรงแปดสิบบาททำไมไม่ช่วยกันประท้วงมาประท้วงที่ไทยค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบเออก็ไม่รู้แหละวันดีคืนดีนางบอกว่ามีคนด่านะก็เลยออกมาทำคลิปด่านะแต่ว่ามึงจะมาด่ารวมว่าคนไทยไม่ได้เรื่องแบบนี้ไม่ได้นะถ้ามึงได้เรื่องเองมึงเก่งจริงมึงกลับไปเลยนะคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรฝากกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะสนับสนุนช่องคุณป้าได้ที่ช่องทางนี้เพราะได้เป็นค่าหมากพลูด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ